ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้านะครับ เช้าวันที่ สิบสี่ สิบห้านะครับเดี๋ยว เช้าวันที่สิบสี่นะครับ นะครับ นี่ก็เก้าโมงกว่าแล้วนะนี่ครับ ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับ เพราะว่าผมก็เร่งให้เต็มที่ครับเมื่อวานนี้ก็เซาะร่องนะครับนี่ ก็ยังไม่เสร็จยังเหลือสอง สามท้ายนะครับ นะครับ ยังเหลืออยู่นี่ครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะใส่นี่ปืนศูนย์นี่ก็ยังว่าง ยังว่างอยู่นะครับนี่ เลาะนะครับตัวเซาะลำนี้ ว่างว่างครับลำนี้นี่ ปืนศูนย์นะครับ ไม้กระพี้เขาควาย ตัวนี้จะใส่เป็นรางศูนย์นะครับ เต็มระบบ นะครับ ตัวนี้ผมใส่เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้ ไอ้เขี้ยวคุดนะครับผมผมเรียกมันนะครับไอ้ฉายาไอ้เขี้ยวคุด นี่โคตรเท่ครับ นะครับตัวนี้จะใส่เป็นชุดศูนย์นะครับรางปืนศูนย์ชุดศูนย์เต็มระบบนะครับ เป็นงานจับขวานะครับนี่นะครับ จับขวานะนิ้วสอด นะครับโคตรเท่ครับนะ ดูแล้วเหี้ยมมากหล่อเลย ครับมันก็ตัวนี้นะครับ ผมทำขึ้นเพื่อว่านะครับ ตัวนี้ทำขึ้นเพื่อว่าหนึ่งนะครับ เอาเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ผมก็จะขายนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าท่านไหน ซื้อนะครับลำนี้ก็ ผมจะออกเบอร์ออกเบอร์เหมือนเดิมนะครับ ไปออกเบอร์เหมือนเดิมนะครับลำนี้โคตรโหดนะครับ ไม้กระพี้เขาควายครับ นี่สวยๆเลยครับเท่เลยจับขวาจับขวา นะครับ แล้วผมก็นี่ครับเฟาะให้แล้วนะครับ แต่ละท่านนะครับนี่ ของคุณพี่บูนะครับนี่ เลี้ยงกระโจมคอยาว ครับเลี้ยงโจมคอยาวพี่ธนันชัยนี่ไม้กระพี้เขาควาย เดี๋ยวก็ยังเหลือเซาะร่องเสร็จก็เก็บรายละเอียดตรงโก่งไกนะครับ ตรงโก่งไกปุ๊บแล้วก็เจาะช่องไกนะครับ ก็ไม่อีกกี่วันนะครับ เพราะว่าไม่อีกกี่วันเนาะก็น่าจะเสร็จก็ยังยังยังว่างนี่ มีว่างสี่สี่กระบอกนี่นะครับนี่ ดูลายไม้นะครับนี่ ลายแต่ละลายโคตรโหดครับ ว่างสี่ลำนี่ครับตัวนี้เป็นรางตัวโป่งรางเหลี่ยมโป่งปีกสี่ห้า เป็นรางตัวนี้นะครับเนี่ย ผมใส่ นะผม ผมจะทำที่แรกทำไว้เก็บไว้เก็บไว้ในร้านนะครับนี่เผื่อลูกค้าแบบอยากได้ด่วนๆก็จัดไปเลยนะครับนี่ ตัวนี้สี่ลำนี่ลายสุดยอดครับลายโหดมาก ดูแต่ละลายเลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับ ตัวนี้ ดูลายครับ เลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับนู่นครับเกือบถึงปีกนะครับนู่นนะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เจาะไอผมใส่ยังใส่กลับด้านอยู่นะเพราะว่าไอยึดไว้เฉยๆนะครับยึด เพราะว่ายังไม่ได้เซาะไอตัวร่องไกครับแล้วก็ นี่ มีกำคอร่องนิ้วสอง ครับกำคอร่องนิ้วสองกุงเอ้กำคอ นะครับกำคอแนบแก้มสองนะครับกำคอแนบแก้มนี้จะเลี้ยงกระโจมคอยาวถึงปีกนี่ครับดู นะครับ เลี้ยงกระโจมคอยาวถึงปีก นะครับ ว่างสี่ลำนี่แหละ นะครับตัวนี้ว่าง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเซาะ นะเซาะร่อง ที่เหลือ นะครับเซาะร่องตัวที่เหลือแล้วก็ เออ เซาะกงไกนะครับ วันนี้น่าจะเก็บรายละเอียดได้ เสร็จวันนี้นะครับน่าจะเก็บเก็บรายละเอียดเสร็จนะครับเพราะว่าเซาะ เซาะไอ้ร่องนะครับเซาะร่องเซาะร่องเสร็จเซาะกงไกนะครับ นะครับ เซาะร่องเสร็จเซาะกงไก เซาะ ช่องไกนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สั่งเป็นงานดิบก็น่าจะ วันสองวันนี้แหละนะครับใจเย็นนะเพราะว่าผมทำให้หลายท่านนะครับ ยี่สิบนะครับมันยี่สิบท่านทั้งท้ายเปล่าและพร้อมใช้งานนะครับ ก็คือมันมันจะเร็วขึ้นอยู่เพราะว่าชุดบนมันเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับชุดบนนะ ก็คือถ้าผมทำท้ายเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาชุดบนมาประกบนะครับ ก็ขัดชุดบนนะครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยก็ส่งส่งงานได้นะครับ นะครับสำคัญที่สุดก็คือไอ้พันท้ายนี่แหละครับนะ ต้องเผื่อผมเก็บรายละเอียดนะครับขัดนะครับขัดก็นะครับ ขัดดีหน่อยนะครับมีคนมาช่วยนะครับสองสามคนนะครับขัด แล้วก็ลงสีนะครับแต่ มันจะช้าหรือไม่ช้าก็จะขึ้นอยู่ที่การลงสีแล้วครับเพราะว่าฝนตกมาหลายวันเลยครับผมนะฝนตกติดต่อกันนี่หลายวันแล้วนะครับ ยังไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนยิ่งฝนตกหนักด้วยครับ สองสามวันแล้วนะครับ นะถ้าลูกค้าไม่มีท่านไหนเอาแต่ตัวนี้ผมก็จะไอออกออกเบอร์นะไว้ให้พี่ๆน้าๆได้เล่นกันดีกว่านะ สมมุติผมตัวนี้ปืนศูนย์เต็มระบบนะปืนศูนย์เต็มระบบเลยตัวนี้ มีศูนย์หน้าหลัง กระบอกล็อกออโต้นะครับวิ่งลูก ลูกลูกดอกวิ่งในรางนะครับร่องราง นะครับสมมุติผมเปิดเบอร์เบอร์ละร้อยแบบนี้นะเปิดเบอร์ละร้อย มูลค่ามันหกพันห้านะครับ ถ้าซื้อนะ เพราะว่ามันเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับตัวนี้ถ้าซื้อในราคามันจะอยู่ที่หกพันห้านะครับ ถ้าซื้อนะครับหกพันห้า พร้อมใช้งานรวมส่ง แต่ถ้าเปิดเบอร์เนาะเปิดเบอร์สมมติผมเปิดเบอร์เบอร์ละร้อยเนาะ ถ้านานามาจองจองเบอร์หนึ่งปุ๊บนะครับ ถูกขึ้นมานะครับ <laughs> นานาได้ ได้ปืนศูนย์นะครับปืนศูนย์ไม้กับพี่เขาควายโคตรเท่แบบนี้นะครับในราคาร้อยเดียวนะโอ้โหผมว่านะ เหมือนสวรรค์โปรดนะครับ <laughs> นะครับนะ ก็เป็นเกมร่วมสนุกกันเนาะ นะครับนะ เผื่อแบบ พี่ๆนะนะบางท่านชอบเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงโชคประมาณนี้นะ โอ้เสี่ยงเสี่ยงดูนะครับก็ถ้าเกิดดวงดีบุญวาสนาไอ้ดวงดีแบบนี้เขาเรียกดวงดีเนาะ ถ้าเกิดดวงดีปุ๊บนะครับได้ปืนศูนย์ราคา หกพันห้าร้อย นะครับในราคาร้อยเดียว <laughs> นะครับ ผมว่านะมันมันคือมันคืออะไรที่แบบสุดยอดนะผมว่านะสุดยอดที่สุดนะ นะครับ แล้วก็อีกสี่นะครับหนึ่งพวกนี้นะครับ อีกสี่ลำพวกเนี้ยนะครับถ้าไม่มีลูกค้าเอาผมเก็บไว้ในร้านปุ๊บนะผมก็จะเอาเก็บไว้ออกเบอร์ให้นานาเล่นๆนะเบอร์ละ ห้าสิบบาทหกสิบบาทแบบนี้นะครับไว้ให้พี่นานๆได้เล่นกันนะครับ นะครับก็ไม่แน่เนาะสมมุติซื้อเบอร์หกสิบบาทนะครับ ไอ้มันราคา สมมุติราคามัน สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย นานาซื้อเบอร์หกสิบบาทนะครับได้ราคา ซื้อเบอร์เดียวหรือสองเบอร์สมมติสองเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หรือเบอร์เดียวหกสิบบาทถูกปุ๊บนะครับได้ราคาได้ได้ปืนยิงปลานะครับราคาหกสิบบาทนะครับแต่โคตรเท่ครับ <laughs> ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสุดยอดที่สุดนะผมว่านะ ครับ นี่ก็เพิ่งมานะครับเดี๋ยว ผมก็ต้อง ไอ้นี่ก่อนนะครับ คลิป ไม่มีอะไรมาอัปเดตให้พี่ๆนะนะ ได้ชมกันเนาะก็อัปเดตตัวนี้ให้ก่อนน่าจะอีกไม่เกิน ไม่เกิน สามถึงสี่ วันนะครับประมาณ สามถึงสี่ วันถ้าท้องฟ้าเป็นใจนะครับนี่ยังไม่เห็นแสงแดดเลยนะฝนตกหนัก ถ้าท้องฟ้าเป็นใจสมมุติวันนี้ ผมเก็บรายละเอียดปุ๊บพรุ่งนี้ขัดเครื่องนะครับขัดเครื่องแล้วขัดมือแล้วก็ลงสีนะครับ น่าจะใช้เวลาอย่างเต็มที่เพื่อแพ็คส่งนะครับไม่เกินห้าวันนะครับนับเลย นะครับ ไม่เกินวันที่ยี่สิบนะครับถ้าท้องฟ้าอะไรเป็นใจทุกอย่างนะครับก็คือไม่เกินวันที่ยี่สิบนะครับ นะครับไม่เกินวันที่ยี่สิบพี่ๆนะนะนะได้ใช้กันเลยนะครับ พร้อมจัดส่งเดินทางนะครับ นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆนะนะทุกๆท่านนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ